สำหรับคลิปนี้นะครับเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้ช่วยจัดทีมผ่านหอคอยเค้กชั้น75ให้หน่อยนะครับซึ่งหลายคนนะครับผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นนี้นะแต่สำหรับมือใหม่นะครับยังไม่ผ่านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนจัดทีมแล้วกันนะครับผ่านหอคอยเค้กชั้น75นะครับ เงื่อนไขของชั้นนี้ครับคือห้ามเอาคุกกี้สายรักษานะครับลงนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับคุกกี้ที่จำเป็นนะครับแล้วก็ต้องมีนะในการผ่านหอคอยแล้วกันนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับต้องอัพเวลนะครับ มีเคปสตรอเบอรี่ครับแซกเอมนะครับเอสเปรสโซ่แวมไพร์แล้วก็ตัวฮิลนะครับจะเอาทับทิมมาแทนนะเพราะ skill ทับทิมนะครับมันก็มีฮิลนะครับส่วนสมบัติจะเป็นเขาตำรานาฬิกานะครับเป็นสมบัติพื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย auto เลยนะครับเพราะว่าคุกกี้ของผมนะครับบางตัวเวลตันแล้วนะครับไม่ต้องกดมือนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ผ่านนะครับแนะนำนะให้อัพเลเวลคุกกี้นะครับให้ปั้นมาทีมแบบของผมนะครับแล้วก็อัพเลเวลคุกกี้นะครับแนะนำนะครับเลเวล50ขึ้นไปนะ นี่ครับก็ auto ไปเลยนะก็น่าจะผ่านสบายๆนะครับ แนะนำนะครับ คุกกี้ที่ควรปั้นนะจะเป็นชะเอมนะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับ สองตัวนี้นะครับจะใช้ได้ยาวๆเลยนะถึงชั้น150เลยนะครับ ตอนนี้ก็บอสก็เหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับ ทับทิมก็สำคัญนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับให้อัพสักเวล50นะ ทับทิมนะครับเป็นตัวเสริมนะครับสำหรับด่านที่มีเงื่อนไขนะครับห้ามเอาคุกกี้ตัวฮิวมานะทับทิมก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ น่าจะผ่านได้สบายๆเลยนะครับอ่ะผมขอกดออกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเปลืองกุญแจนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชั้น75นะถ้าใครยังไม่ผ่านนะครับแนะนำนะครับให้ไปอัพเวลนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแถมอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นชั้น85ครับเงื่อนไขก็เหมือนกันนะครับคือห้ามใช้คุกกี้สายรักษานะครับในการลงด่านนะ ผมก็ใช้เซตเดิมนะครับเปลี่ยนแค่เอสเปรสโซ่เป็นลูกเกดนะครับ ลูกเกดครับก็เป็นอีกตัวนะครับสำหรับการผ่านด่านได้ดีนะ แนะนำนะครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะปั้นตัวไหนก่อนนะครับ ลูกเกดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับการหน้าปั้นนะ เพราะมันใช้ผ่านด่านได้ดีนะครับพอสมควรนะ เหมือนเดิมครับผมก็ปล่อย auto นะครับเพราะว่าคุกกี้เร็วของผมนะครับตันแล้วนะครับ ก็ตี auto ได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ผ่านนะครับก็เหมือนเดิมนะครับแนะนำนะครับ ให้อัพเวลเยอะๆนะครับจัดทีมแบบผมนะแต่เวลคุกกี้ต้องให้เยอะหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับทางเกมนะครับมันแจกเป็นดาวลูกกวาดเยอะนะครับ มันก็หาให้ขึ้นหน้าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่กว่าจะเวล60สักตัวหนึ่งคือลำบากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คือมันแจกเยอะนะครับดาวลูกกวาดนะแจกหลายกิจกรรมนะครับ กิจกรรมท่าเรือกิจกรรมต่างๆนะครับคือมันแจกเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ